สวัสดีครับพบกับพวกเราบ้านราชัน Channel วันนี้นะครับเรามีเกมสนุกๆให้ท่านดูกันนะครับ
Channel
เป็นเกมเกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับ แต่มันไม่ใช่การร้องเพลงธรรมดาครับ
ผมถนัด
ทำไมครับ
เอายังไงครับลุง
มันเป็นการร้องเพลงต่อคีย์
นวดจะเป็น
โอ้ย
เคยดูแต่สิงโตต่อตัว คุณมาดูการร้องเพลงต่อคีย์
ผมนี่
ต่อคีย์นี่ใช้กี่คนครับลุง
10 คนมั้ง
แต่ต่อคีย์ผมไม่ติดเลยผมติดแต่ว่า มาต่อคีย์ตอนจะเที่ยงคืนเลยนะ จะเที่ยงคืนแล้วนะ
สงสัยอะไรไหมครับ
จะคีย์ไหนผมก็ได้หมดผมเคยสูงถึงยอดคีย์ยอดใบหยกเลยนะ
ครับ
เฮ้ย
เสียงผมอะ
คีย์
ไม่ใช่ตึก
ปกติคุณร้องคุณจะเป็นคนร้องเพลงคีย์ไหน
คีย์นักดนตรี
คีย์นักดนตรีก็
ก็
เดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์นะครับวันนี้ผมเตรียมนักร้องนะครับไว้ท่านถึง6 คนด้วยกันนะครับเราจะมาดูเสียงนักร้องแต่ละคนเขาเรียกว่าเกมนะครับทดสอบเสียงสูง
โอ้โห
โอ้โห
เกมทดสอบเสียงสูงผมจะเตรียมเพลงไว้1เพลงนะครับซึ่งเพลงนี้ปกติก็สูงอยู่แล้วนะ
สูง
ผมให้คุณร้องคนละ1ท่อน
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดคุณร้องเต็มเสียงไม่มีการร้องหลบเสียงนะ
ห้ามหลบ
ครับ
ร้องเต็มเสียงเลยถ้าเกิดไม่มีติดเลยเนี่ยผมจะให้คุณผ่านและคุณจะต้องบวก1คีย์ในรอบต่อไป
จัดไป
แต่ถ้าคุณเสียงติดขัดตกร่องหรือขาดก็แล้วแต่ผมจะให้คุณตกรอบเลย
โอเค
แพ้เลย
คัดออกเลยเหรอ
คัดออกเลยแล้วคุณจะออกไปจากหน้าไลฟ์เลย
ครับผม
ได้เลย
หน้า live stream เลย
กลับบ้านได้เลยไหมครับ
แล้วคนสุดท้ายได้อะไร
แล้วแต่มึงกลับไม่กลับ
คนสุดท้ายได้อะไร
คนสุดท้ายนะครับ
ได้ครับ
ผมมีรางวัลให้500 บาท
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนเป็น300ได้ไหม
ไม่เอา500ดีกว่า
โอ้โหไม่น่าปากพลอยเลยอ่ะให้จริง500 บาทเอาดิ
มาดิ
Okay.
มานะครับ
ใครคนแรก
อ่ะใครอยากคงแรกยกมือ
เจนเลย
ไอ้แน่นอน
มา
ใช่ผมเอง
สามา
เพลงนี้ด้วย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยโธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นทั้งเช้าคนคืน
ผ่าน
เฮ้ย
ผ่านไปแล้ว1คนครับเดี๋ยวดูคนที่2น้องโอมครับ
โอมมา
สุดยอดว่ะ
นี่มันเป็นเจ้าของเพลงเลยนะไอเนี่ย
หน้าเหมือนมนต์สิทธิ์คำสร้อยมันชนะไปเกินครึ่งแล้ว ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกเจ้าทั้งเย็นและเช้า ก่อนคืน
ผ่าน
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก่อนพ่อมึงนะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ผ่านยังไง
ผมเป็นกรรมการครับแล้วแต่ผมคือ
อ๋อ เอา
เอ้ยแต่ฟังมาคนละแผ่นกับมึง
ไม่มีทำนอง
ถือว่าผ่านคือเสียง
ได้
เสียงไม่ตกร่อง
เอาเสียงนะ
เอาเสียงเป็นหลักครับ
ทำนองจังหวะไม่เอานะ
ใครต่อ
น้องบอยครับ
มา
ครับผม
อย่าไปใช้ไมค์ตัวเดียวกับไอโอมมันนะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน
ผ่านง่ายมาก
เจลครับ
ขอบคุณครับ
คุณผ่านง่ายมากเสียงคุณสุดยอดแล้ว
ครับผม
เสียงเต็มมาก
เต็ม
หนูอย่าทำให้ลุงขายหน้านะ
แต่สติไม่รู้
เจลอย่าทำให้ลุงขายหน้านะลูก
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โทษเอ้ยน้องเอ้ยจะรู้หรือเปล่า
พี่จะแตกแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้า คอนคืน
ผ่าน
ไอ้หนู
โอ้ยเกือบตาย
รอบหน้าหนูจะรอดไหมลูก
อันนี้ผมรู้ศักยภาพของคุณสองคน
ครับ
ผมให้คุณ turn pro ไปรอบสองเลย
Okay. โอ
โอเค
้ย
สบายดีดีดี
ผมขอบวก2คีย์ครับ เราจะขึ้นทีละ 2คีย์
บวกทีละสอง
นะครับ
ผมว่ามันต้องออกทีละสองคนมาทีละสองคีย์เนี่ย
น้องไอเริ่มครับ
เสียงไม่แตกขี้ก็แตก
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยโธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นทั้งเช้า ค่อนคื น
ผ่านเฮ้ย
สุดยอดจับมือที
พี่ ไหนบอกเพลงนี้ไหนบอกเพลงนี้ของมนต์สิทธิ์ไง
โอ้ย
สุดยอด
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยสอนเพชรมาไงวะ
เดี๋ยวคุณดูนักร้องคนนี้ผม
กูอยากดูมึง
เดี๋ยวคุณดูนักร้องคนนี้ผม
คนนี้แม่งแน่นอน
บวก2มาครับ
เคยไปประกวดมาแล้ว
อย่าซ้อมเจียวอย่าเพิ่งซ้อมอย่าซ้อมเจียวอย่าเพิ่งซ้อม
ไอ้หนูอย่าเพิ่งซ้อมลูกทำอะไรสมาธิเขาลูก
มาดูมนแคนร้องมนต์สิทธิ์
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
พี่เส้นโลหิตที่คอจะแตกนะ
ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน
เฮ้ย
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 เทปนี้เราอาจจะดังเพราะเสียงมันก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
สุดยอด
คลิปนี้เราจะดังก็ได้นะ
พี่บอล
มาบอลมา
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน
โอ้ลิ้นไก่กระดิกปั๊บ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 
เดี๋ยวมาดูตัวเต็งของผม
ครับผม
อย่าทำให้ลุงไข่หน้านะลูก ไป
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ้ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้น
อ้าว
จบ
ไม่ผ่านครับตกรูเสียงตกรูครับ
โอ้
ลา FC ด้วยลา FC ด้วยไปก่อนครับผม
เจลบอกขี้แทบเล็ด
ไอ้ขยับมาลูกขยับมาลูก
มา
เดี๋ยวคราวนี้มาดูคุณเจนบ้าง มาดูคุณเจนบ้าง
ผ้าไปโอมยังติดตาอยู่เลยตะเบกเมื่อกี้คุณนึกว่าหลอดเสียงที่คอจะแตกฮะ
500เอาให้ได้นะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน
มา
นี่ครับ
เดี๋ยว
มาดูคนนี้
มึงอย่าแกล้งรีบกลับบ้าน
สัตว์จะรู้มากนะมึง
แกล้งแกล้งเอาจริงโถ
500เว้ย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไอ้สัตว์มึงแกล้ง
แกล้งไม่เป็นไร
ไม่ พี่ไม่
ให้อันนี้ให้พิเศษพิเศษให้เอาใหม่รอบนึง
ไอ้ต้องเอาหน่อย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน บวก4ครับ
ฮะไม่บวกคีย์เหรอ
บวกที่2ครับ รอบนี้ผมว่าจะต้องมีคนโดนคัดออก
ถ้ากระบวกอีก2เป็น4ใช่ไหม
เมื่อกี้บวก2ออก1เดี๋ยวมาดูว่าบวก4ออกกี่คน
แค่2ลิ้นไก่ก็จะหลุดแล้ว
พี่มีสงสัยโอมไอโอมจะเบงไม่แค่เส้นไอหลอดเลือดจะแตก
เลยคนแรกนะครับ
อะไรนะอะไร
ไม่เจอไม่เจอ ต่อคิว
ซ้อมคีย์
ไม่มีซ้อมครับ
ไม่เจอ
มาครับดนตรีบวก4
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
พอครับไม่ผ่าน ไม่ผ่านด้วยแล้วก็ไม่ตก
ไม่มันสูงเกินไปหรือว่ามันต่ำเกินไปอ่ะ
มึงสูงเกินอ่ะไปตกรอบครับผม เก้าอี้ไปด้วย
500แย่แล้ว ไอ
ลูกกระเดือกจะหลุดแล้ว
เฮ้ยมันต่อคีย์ไม่ถูกอ่ะมันน้อยมากอ่ะ ไอ้มันเป็นไง กูยังไม่ร้องไงจะฟังอย่างเดียว
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
เฮีย พี่จะมาให้ผ่านเฮียจริงเลย
โอ้โห
ไม่ตรงคีย์เลย
ผมเอาเสียงไม่ตกร่องครับ
อ๋อ
คุณเสียงสูงกว่าคีย์ผมไม่ว่าแต่ห้ามต่ำกว่าคีย์
อ่ะโอเค
เมื่อกี้ผมบวก4แต่เขาร้องไปบวก5
ขอน้ำปลาพี่โอมหน่อยพี่โอมเจ็บคอ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล ย โทษน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
เกือบ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน
เฮ้ยเจ๋งไอสัตว์กูไม่รอดแน่เลย
เฮ้ยสุดยอด แต่ผมเอาไอโอมตัวเต็ง
โอ้ย
ไอโอมเสียงยังเหลือเยอะเลยอ่ะ
มันก็ต้องเต็งไม่มีคีย์นักร้องเฮียไม่มีคีย์
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่ไม่มา
ผ่านตกรอบครับตกรอบไม่ผ่าน
กระจอก
เชิญครับเชิญออกครับ
เดี๋ยวพี่โอมครับ
กระจอก
ผมขอโทษจริงผมสู้พี่ไม่ได้ ผมยอมพี่ศึกนี้ผมยอมพี่
ไม่เป็นไรเลยไปฝึกให้ใหม่
power ผมเป็นสู้พี่ไม่ได้จริงผมลาครับผมลา
คุณโอมครับเดี๋ยวคุณโอมมานั่งนี่คุณโอมนั่งนี่
พี่
คนแพ้เก้าอี้ออกเลยครับคนแพ้
เหลือแต่ตัว
มาครับตอนนี้ มาดูคุณเอบ้างนะครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โทษโทษโทษน้องเอ้ย
เนี่ย พี่เอาอะไรมาตัดสิน
โทษคุณอ่ะโทษคุณมันทางลูกหลังอ่ะ
มันเป็นลูกคลื่น
ลุกขึ้น
โทษเสียงไม่เต็มผมถือว่าตกรอบครับ
เอา ขออีกรอบไหม
ผมขออีกรอบได้ไหม
ให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่ง
ผมให้
พี่ต้องให้ผมจบท่อนก่อนหรือผมยอม
ผมให้แก้ตัวครับมา
โอมแดกน้ำเป็นขวดแล้วเนี่ย
500เจ้า
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โทษน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่านครับผมให้ผ่าน
บอก
ผมให้ผ่านครับ
ธรรมดาที่ไหนแต่กูแค่เสียงแหบมาสักนี่
บวก6ครับ
โอ้โหนักร้องเฮียเลยบวก6
ลองให้เด็กมันดู
พี่เจนเตรียมรับกระเดือกกูเลย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่ำคืน
อะไร
โอ้โหผ่าน
ผ่านผ่าน
ไอ้เหี้ยคีย์ก็ไม่มีเนื้อก็ไม่ชัด
ไม่ตกร่องครับไม่ตกร่อง อ่ะคุณแล้วครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึง จังเลย โทษน้องเอ๋ยเจ้ารู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ผ่าน
โอ้ย
มา รอบเดียวไม่ให้แก้ตัวนะครับ
แก้ไม่แก้ ไม่ไปแล้วไปแล้ว
เชิญครับ
ผมไม่ได้แล้วล่ะ
เชิญครับ
สู้ไม่ได้
ไปแล้วครับตอนนี้บวก8ครับ บวก8สู้ให้ได้นะสู้ให้ได้ครับ เอาแชมป์ไปฝากแม่
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่ำคืน
ผ่าน นักร้องบวก8คนแรกที่ผ่านครับ
โอ้ชีวิตกู
คุณต้องสู้นะ
โอ้ย ไม่เจอกันนานคิดถึง จังเลย โทษน้องเอ๋ยเจ้ารู้หรือเปล่า
จบครับจบครับไม่ผ่านครับ
โอ้ย
ต้อง
ผมยอม ผมยอมจริงๆ
แต่ยังไงถือว่าคุณยังเป็นรองแชมป์นะครับ
ครับผม
คุณเป็นรองแชมป์ นะครับเดี๋ยวผมจะเมื่อกี้คือบวก8ใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอให้แชมป์ร้อง1ท่อนบวก10 นะครับแล้วเราจะมอบ500
โอ้โห ครับผม
บาทให้กับเขาครับ
ได้ดูเป็นฝันตาแล้ว
ผมจะเอาความฝันครับ
เอาแชมป์ไปฝากแม่นะครับ
ครับผม
ครับผม
บวก10ครับ
กูเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ครับผม ฟังแชมป์ครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
สุดยอด
ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
ปรบมือเลยครับ
โอ้สุดยอดครับ
โอ้โห
มันดีตรงไหนเนี่ยตั้งแต่บวก2จนบวก10คีย์เดียวกันหมดเลยนะ
แต่เสียงเขาไม่ตกร่องเลยนะครับ
อ๋อเอาที่คีย์ไม่ได้ตกร่อง
ไม่ตกร่องเลยนะครับวันนี้นะครับคุณโอมได้แชมป์เพลงต่อคีย์นะครับรับ500 บา
ขอบคุณครับ
ท
ดีใจด้วย
มานะวันนี้คุณได้500 บาทไปนะครับ อันนี้ได้จริงได้จริงครับ
อันนี้ได้ ขอบคุณครับ
ได้จริงนะครับ500 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
รักษากระเดือกอีก 5,000
ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับกด
ผมครับ
Subscribe ให้กับบ้านราชัน Channel พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีคร
Channel สวัสดีคัรับ
บ
โชว์ไปเพื่อนเต็มเพลงไป
ฟังจากแชมป์ครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน
ไอ้เหี้ย เลิกร้องเนี่ยครับ